ไม่ไปถ่าย
เราก็พูดใน ความรู้สึกปลื้มของเรานะและยูทูบเบอร์ทุกคนด้วย ปลื้มตัวเองนะ เป็นส่วนหนึ่งที่ เรียกว่าอะไรแนะนำ หลายๆคนที่อาจจะยังไม่ค่อยเข้าวัดอาจจะยังไม่ ไม่ได้รู้หลายๆอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่เราทำ
คุณแม่ ราตรีนะคะ ชุดสีแดงจะมาที่ที่มาบูรณะ
แต่วันนี้ เรารู้สึกดีมากๆเลยตั้งแต่มาวันแรกที่ค่อนข้างจะเงียบเหงามาก
โบสถ์แห่งนี้นะคะ แล้วคุณแม่อีกท่านนี้นะคะก็เป็นคุณแม่ที่บริจาคที่ดินให้กับวัดนะคะ
แล้วก็มีทุกวันทุกวันทุกวันมา ประมาณกี่เดือนแล้วพี่น้อง ตั้งแต่เดือนสิงหาจนถึงวันนี้ มี
มาถ่ายให้คุณแม่หน่อย
มี มีคนที่เข้ามาในวัดนี้เยอะขึ้นแล้วก็คึกคืนขึ้น
นี่นะคะโบสถ์นะคะ บูรณะโบสถ์ที่
มันแสดงให้เห็นว่า
อ่า
เรา
เก่าผุพังนะคะร้างนะคะ
เป็นสะพานบุญให้กับเอฟซีแม่ๆยกตัวอย่างคุณแม่ราตรีแล้วก็หลายๆท่านที่
ก็เลยบูรณะขึ้นมาใหม่นะคะ สวยงามเลยนะคะแล้วก็มี อ่าฉลอง
ร่วม
โบสถ์นี้นะคะด้วย
ว่าจะเป็นกฐินผ้าป่าหรือกิจกรรม
มีพระมาบวช
ดีๆ
เก้ารูป
ที่เกิดขึ้น
พร้อมกันในวันเดียวนะคะ
เราก็คือเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆที่
ก็จะเป็นตำนานเนาะ
จะเรียกว่าชักจูงหรือว่า
ก็จะเป็นตำนานนะคะ ต่อไปก็ในอนาคตข้างหน้าก็จะมี
เริ่ม ทำให้หลายๆคนที่ คิดเป็นอย่างอื่น
ก็จะมีนาคมาบวช
คือเราก็ไม่อาจจะพูดได้นะแต่ว่ารู้สึกดีใจว่า
เรื่อยๆล่ะค่ะ วัดนี้ก็จะโด่งดังนะคะก็จะเลื่อมใสในพระพุทธศาสนานะคะ
เราได้เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆที่ ช่วยเปิดความ ความ ในใจเปิดความรู้สึกที่
ก็จะเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา
อยากจะ เริ่มเข้า
ก็คงจะมี
วัด
พระมา
ทำบุญทำสิ่งดีๆมากขึ้น
บวชเรื่อยๆล่ะค่ะ
แม้แต่วัยรุ่นหรือว่าวัยกลางคนหรือว่าผู้สูงอายุ เป็นเรื่องที่ อยากจะขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี แล้วก็สายบุญทุกท่านที่ให้ลุงพลป้าแตนและยูทูบเบอร์ทุกคน ได้เป็นสะพานบุญ เชื่อมหลายๆอย่างจนมาถึงทุกวันนี้ เราถึงบอกว่าใครจะมองเราว่าทำอย่างนั้นอย่างนี้ ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ว่าเราอิ่มใจดีใจภูมิใจ
คุณแม่นะคะทั้งสองท่านนี้นะคะจับมือกันบูรณะ
ปลื้มใจ
สถานที่วัดองค์ปู่แห่งนี้นะคะ
ที่เรา ได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุด
สาธุสาธุนะคะขอ
ที่เราคิดว่าเราทำแล้ว เรามีความสุข
ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
เราก็เชื่อว่าหลายๆคนที่ร่วม เดินมากับเราก็จะมีความสุขเช่นเดียวกันเพราะว่าสิ่งที่เราทำนั้นคือสิ่งที่ หลายๆคน มองว่ามันดีเราก็มองว่ามันดีเราถึงทำ เพราะนั้นเราก็จะทำไปเรื่อยๆแม้ว่าอุปสรรคอะไรต่างๆคำพูดคำจาหรือน้ำลายหลายๆคนมันจะ บั่นทอนความรู้สึกแล้วก็ การที่เราจะทำสิ่งดีๆต่อไปก็ช่างเขา เราทำสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุขและเป็นสิ่งที่ดีกับชุมชนกับ ส่วนที่เราทำ นั่นคือสิ่งที่เราภูมิใจวันนี้ขอบคุณแม่ราตรีแล้วก็ ทุกๆคนที่ ทำให้เกิดเรื่องราวดีๆนี้ขึ้น วันนี้ขอบคุณมากๆ ขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกคนที่สมบุกสมบันมากับเรา แม้เจอเรื่องราวต่างๆมากมาย ทุกคนก็ค่อยๆฟันฝ่าไปพร้อมกันก็แล้วกัน ป้ากับลุงก็พร้อมที่จะเดินฝ่าอุปสรรคทุกๆอย่าง ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ทุกอย่างหนทางมันมีทางแก้ไขกันหมด มันมีทางเดินให้เราอยู่ ฉะนั้นเมื่อมีทางเดินให้เราเราก็ค่อยๆเดินไป วันนี้ขอบคุณมากๆ วันนี้รู้สึก รู้สึกดีมากๆ แต่มาถึงวัดตอนเช้าเลย ทุกคนเหมือนกันเริ่มเกิดความรู้สึกว่า เมื่อเราเมื่อมีคนมาบูรณะวัดมาพัฒนาในชุมชนของเขา เขาก็รู้สึกดีขึ้นมากๆ จากการที่เราเห็นว่าวันแรกเรามาเงียบ ก็เริ่มมีคนสองคนสามคน จนวันนี้เยอะมากตรงนี้ตอนพิธีตักบาตรเนี่ยป้าน้ำตาไหลเลยรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำออกมามันคุ้มค่า มากๆเลย ขอบคุณมากค่ะทุกคน
ครับก็เป็นความรู้สึกนะครับที่ป้าแตนได้พูดถึง นะครับเราจะเห็น มีป้ายอยู่ที่หน้าพระอุโบสถป้ายหนึ่ง นะครับ รายนามผู้ บูรณะพระอุโบสถ นะครับเป็น คุณแม่ราตรีชัยสาร ลุงพลป้าแตนแล้วก็ทีมงานยูทูบเบอร์นะครับหลายท่านอาจจะไม่ได้สังเกตดูนะครับลองเข้าไปดูนะครับ แล้วก็มีรายนามผู้บริจาคที่ดิน เงินซื้อที่ดินครั้ง เมื่อประมาณเกือบสี่สิบปีที่แล้วนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งพัน บาทนะครับติดไว้อยู่เหนือนะครับป้ายที่คุณแม่ราตรีชัยศาสตร์แล้วก็ลุงพลป้าแตนพร้อมด้วยทีมงานยูทูบเบอร์ นะครับ สัญญาที่ทำบูรณะปฏิสังขรณ์พระอุโบสถหลังนี้คือลง ตกลงสัญญาบูรณะกันในวันที่หนึ่ง ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั่นคือสัญญาเริ่มบูรณะปฏิสังขรณ์ นะครับให้แล้วเสร็จนะครับก่อน ปีใหม่ นะครับ เป็นสัญญาเก้าสิบวันนะครับที่ทำไว้แล้วก็ช่างก็ได้ทำเสร็จก่อนนะครับแล้วเรามาเพิ่มเติมคือภาพวาด ในพระอุโบสถนะครับโดยช่าง วาด นะครับพุทธประวัตินะครับใน ในพระอุโบสถนะครับ ค่าใช้จ่ายช่างรวมแล้วนะครับแสนเศษๆนะครับ ยี่สิบแปดภาพที่เป็นภาพเล็ก นะครับรวมค่าช่างแล้ว แปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับภาพด้านหน้านะครับเห็นสวยๆที่มีพระพุทธเจ้านั่งใต้ต้น โพ นะครับที่ภาพนี้นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับที่ได้จ้างช่างมาวาดแล้วจะมีภาพด้านหลังพระอุโบสถ นะครับเป็นภาพที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจาก สวรรค์หลังจากไปจำพรรษามานะครับท่านมาอีกครั้งหน้าอาจจะเห็นภาพที่ยิ่งใหญ่อีกภาพหนึ่งอยู่ด้านหลังพระอุโบสถขออนุญาตนิดนึงนะครับไหนๆเราก็จะกลับกันแล้วฝากพระใหม่ด้วยนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับท่านก็ไม่ต้องถ่าย
คุณแม่ก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะ
นะครับไลฟ์ก็ไม่ต้องไลฟ์นะครับเพราะเมื่อวานนี้ออกไปแล้วเป็นยังไงก็รู้กันอยู่เนาะ
เดินทางปลอดภัยค่ะแม่
นะครับขอความอนุเคราะห์ขอความร่วมมือนะครับ
ขอให้หายวันหายคืนหายเป็นปกตินะคะ
ถึง รักแม่ราชี
สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีอายุยืนยาวเป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกหลานไปนานๆนะคะแม่
รักลุง นะครับก็ขอ ใจ
<laughs>
ประธานด้วย นะครับวันที่
ค่ะ
ยี่สิบหกจะเดินทางไปบิณฑบาตที่จำปาดงนะครับ
ค่ะ ค่ะ รักแม่นะ
นะครับเตรียมไว้นะครับแจ้งแจ้งให้ทราบก่อนวันที่ยี่สิบหกมกรานะครับเดี๋ยวเราจะมารับไป
ค่ะ
บิณฑบาตที่จำปาดง
ค่ะ การพักผ่อน
นะครับฉะนั้นแจ้งนิดนึงไปบิณฑบาตที่จำปาดง
ขอ ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ
นะครับที่นา
จงปกปักรักษาคุ้มครองให้แม่นั้น
ที่นาลุงพลวังปู่ปาริจิตนาคราชไปฉันเช้าที่โน่น
หายวันหายคืนหายเป็นปกติเลยนะคะ
นะครับวันที่ยี่สิบหกที่จะถึงนี้
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ
นะครับส่วน กิจกรรมอื่นๆนะครับเดี๋ยวจะ มอบ ให้กับท่านทางผู้ช่วยนะครับแล้วก็ท่านประธานชัยจะพาไปบิณฑบาตในตลาดนะครับ เดี๋ยวยังไงแล้วก็จะได้แจ้งชาวบ้านด้วยว่าวันไหนเราจะได้บิณฑบาตวันไหนเราจะไปบิณฑบาตนอกพื้นที่
นี่ก็นะคะเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะคะนะเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะคะ
นะครับเดี๋ยวท่านทางผู้ช่วยนะครับท่านจะได้แจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็จะล่ำลากันเดินทางกลับนะคะเราก็จะไป
นะครับไปบิณฑบาตไกลหน่อยนะครับไปจังหวัดสกลนครอำเภอวานอนนิวาส
เราก็จะไป คำชะโนดนะคะ แล้วก็จะเดินทางกลับจำปาดงนะคะ
นะครับ ส่วนพระใหม่แล้วก็คือได้กลับถิ่นได้ให้นะครับพี่น้องเรานะครับได้มาร่วมใส่บาตรอาจจะมีนางรำนะครับชาวบ้านจำปาดงชาวบ้านห้วยน้ำเที่ยงชาวบ้านเสาสีมาร่วมใส่บาตรกับเรา แล้วก็ฉันเช้าที่โน่นเราค่อยเดินทางกลับนะครับ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
เนาะจากน้อยไปโน่นเนาะให้พรให้ได้ก่อนนะครับ พระใหม่เลยก็ต้องพยายามให้พรนะครับต้องฝากหลวงพ่อแหละต้องสอนเข้มงวดหน่อยนะครับสามสี่วันที่เหลือนี้
สวัสดีค่ะพระท่านก็ฉันเพลอยู่นะคะ ตอนนี้
นะครับ
เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ